สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปรียบเปรยเห็นภาพหมอพรทิพย์เผยปริศนาธรรมเทียบคดีแตงโมวันที่ 26 เมษายน 2565 แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้โพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊กพรทิพย์โรจนสุนันท์ขณะเดินทางไปวัดป่าหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อตามรอยพระอาจารย์ก้องพระครูธรรมสโรจน์สร้างบุญที่วัดป่าหนองอ้อหลวงปู่เสาโดยแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ระบุข้อความว่าวันนี้มาอยู่อุบลตามรอยพระอาจารย์ก้องพระครูธรรมสโรจน์สร้างบุญที่วัดป่าหนองอ้อหลวงปู่เสาพระอาจารย์ที่ให้ปริศนาธรรมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นลิขิตกรรมทำวันนี้ให้ดีที่สุดงานในกระบวนการยุติธรรมเป็นลิขิตชีวิตที่ถูกกำหนดมาแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ระบุต่อว่าคดีแตงโมก็เช่นกันกำลังทำให้ดีที่สุดไม่หวั่นไหวใดๆแต่ 2-3 วันนี้ขอทำภารกิจเติมพลังบุญให้เรียบร้อยก่อนพร้อมทั้งเช็คอินสถานที่วัดป่าหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ